ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะก็จะเป็นไม้ คลองน้ำธรรมชาติครับผมไม้ป่ากล้วยนะครับเนาะนะครับผมสภาพไม้ สภาพไม้เมื่อนี้ก็ มันไม่แดดเนาะครับเนาะอากาศครึมๆลม แห้งเนี่ยจังหน่อยครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้โตบ่ได้โตนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้เมื่อนี้นะครับนั่นก็จะเป็น รอกไดว่าทัทุลาครับผมรอบแปดจุดหนึ่งครับผมสำหรับคันที่ใช้ก็จะเป็นคันของอัลฟาเทคเกิลนะครับเนาะ สาย พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้มื่อนี้ผมจะลองตกเป็น นี่นะครับเนาะ ตกเท็กซัสครับผม เท็กซัส นอนยางครับผมสี เหลือง ผมเขียวครับผม สำหรับสภาพไม้มื่อนี้ก็นี่นะครับผมตามเท่าที่เห็นนี่นะครับเนาะน้ำนิ่งๆน้ำหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวใดมาติดตามรับชมผลงานกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมกับ ฝากนิดนึงนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องมานาลีชาแนลจะได้เฮ็ดคลิป ดีต่อๆไปนะครับเนาะท่านใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันครับผมไปครับ ปากกัดครับ ปากกัดแล้วครับผม ลากสายแล้วครับผม ปลาลากสายไปแล้วครับผม ครับผม ลากสายไปแล้วครับผม โอ้ลากไปแล้วครับผม ต้องเก็บสาย วัดเลยนะครับ วัดเลยนะครับโอ้ยปลาโคน้อยครับผม ปลาโคน้อยครับผม มาแล้วครับแต้มแรก เต็มปากเต็มคำแต้มแรกของเรามาแล้วสุดยอดครับผม สุดยอดหนึ่งแต้ม นี่ครับผมใส่ปลาก็จะใส่อยู่ประมาณ ห้าหกขีดเลยครับผมนะเก็บปลากันนะครับนะ โอเค ใส่สวยๆเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวเก็บปลาไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยมารวมแต้มกันครับผม ใส่อยู่นี่ก็อยู่ประมาณสี่ห้าขีดนะจะได้ครับผมใส่ถือว่าใส่ อ้วนครับผมปลา นี่ครับผมเราใส่กิบเปื่อยแบบนั้นนะ อาปากสิลูก กัด ลำบากแน่นะครับนะบ่ยอมอ้าปากเลยครับผม กัดก็ถือว่ากัดมินๆครับผมเพราะไม่ได้สงสัยโดนหลายครับผมเพราะถ้าสงสัยอะไรโดนเนี่ยอาจจะ กลืนเข้าปากนะครับกลืนลงคอนะครับนะครับผม สุดยอดแต้มแรกของเรา โอเคครับผมเดี๋ยวผมเก็บปลากันครับผม โอ้สะบัดหลุดแล้วครับผมโอเค ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับผมสุดยอด ครับผมโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมเก็บปลาไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวจังใดค่อย ไปปล่อยที่หลังครับผมเก็บนับแต้มครับสุดยอด ครับผมได้มาแต้มหนึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามเราชม หาแต้มที่สองต่อกันไปครับผมว่าจะได้แต้มเพิ่มมานะครับนะ เดี๋ยวปลาช่อน มากก็โตน้อยๆบุบใหญ่ไปเลยครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อนะครับนะ ปลากัดครับผม ก็ครับผม ปลาขึ้นข้างๆครับผม ปลาน้ำหน่อยๆน่าจะตีกบยางได้ไหมเต๋า
ตั้งแต่
เนี่ยน้ำมันลงแล้วตีกบยางตีลากแท้ฟังลงมาไหม
ไอ้รู้จักกันใส่ติ๊กต็อกที่ว่า เอล เอาได้ปลาแล้วทีเดียวเนี่ย
ได้เลยได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ปลาข้อน้อย เอี่ยวไอ้นัง
เอลสามเจ็ด เที่ยวตกปลาถ่ายรูปไปรู้จักบ่
เอี่ยวตกปลา บลูเพื่อน
เอลสามเจ็ดเที่ยวตกปลามาอ๋อท่าเรืออันถิงขึ้นกูเล่าเขา
อุ้ยกินแล้วโต มาแล้วครับผมแต้มที่สอง ปลาช่อนปิ๊กบ็อก <laughs> แต้มที่สองครับผม
มันขึ้นกูเล่าเขาท่าเรืออันถิง
นี่ครับผม ปักแล้วเขาเลย
เราเปรียบเขาวะ
แต้มที่สองกินมินๆนะครับปลาข้อน้อยครับผมเดี๋ยวผมเก็บแต้มมากันนะครับแล้วก็ไปทีหลังครับผมสุดยอดครับ โอ้ ปลาอยู่ต้นนาเนี่ย
ฮะ
ปลานอนอยู่ต้นนาเนี่ยบ่เห็น
ไปเร็วไปอยู่หนานี่เราหันมันไปเรียนนี่หนีมา
โอ้ ปลามันนอนอยู่น้ำตื้นๆบ่เห็น
มันหนาวมันบ่อยากตื่นที่
ถ้าปลาขึ้นอยู่ได้นี่ ปลาจิบน้ำดีอยู่นะ
มีกบโดดกับกัดบ่บ่ตบหู
บ่ปลามันขึ้นจิบน้ำไหม โอ้ดีดี ปลามันขึ้นจีบน้ำพุ่นน่ะเห็นบ่เตา เชิญจีบน้ำดีถ้าตีลงไปเขามันพืชไหมเอามาเปลี่ยนเหยื่อไหม เปลี่ยนนอนยางตีลองเบิ่ง
ไอ้ตีไปก่อนตัวนี้ขึ้นมาก่อนผมค่อยสิเปลี่ยน
ครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ลองมึงจะเบิดนะครับนะมันจะได้แต้มมาครับผม บ่ได้แต้มเดี๋ยวก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม เพราะไม้นี้ต้องมาซ้ำลองมึงก่อนครับผม ไม้สุดท้ายครับ โอเคครับผม <coughs> นะครับนะ สำหรับเหยื่อตัวนี้ก็ได้ปลามาสองตัวนะครับนะมาเนี่ย เบิ่งผลประกอบการปลาสำหรับปลาวันนี้ผมก็จะบอกกลับนะครับเนาะผมจะปล่อย ปลาลงไปคือเก่าครับผมนี่ครับตัวปลา สองตัว ถ้าใส่ก็ถือว่าใส่ จิ๋วครับผมสำหรับไม้ไม้นี่ปลานี่บ่ถือว่าตัวใหญ่ครับผม สำหรับหอมือนี้นะครับเนาะตอนทุกมือนี่มาได้ไม่ได้ตัวใหญ่ครับผม เราก็จะปล่อยน้องลงไปครับผม ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป นะครับสำหรับตัวปลา โอเคใส่กับใส่ไม่ใหญ่ปานใดครับผมใส่หน่อยๆนะ โอเคครับผม สุดยอดได้สองแต้มก็ถือว่าโอเคครับวันนี้รอดเหี่ยว สำหรับน้องก็จะปล่อยไปนะครับนะครับผม ไป ไปแล้ว ครับผม ชุบ ไป โอเค สุดยอด ครับผม สำหรับสภาพไม้นะครับนะ ครับผม สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับผม สำหรับสภาพอากาศเมื่อนี้ก็ถือว่าอากาศไม่ค่อยเป็นใจมาได้ครับผมบ่มีแดดบ่มีน้ำนะครับลมแห้งอากาศหนาวครับผมป่าก็เริ่มจะเคี้ยวเนี่ยกัดเหยื่อยากนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนล นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้มานาลี ชาแนล ขอลาไปก่อนนะครับเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ